หัวข้อที่ 6 ใบลดหนี้ซื้อค่ะ เราจะคลิกไปที่ 3 ขีดด้านซ้ายบนนะคะ หาคำว่าใบลดหนี้ซื้อค่ะ คลิกเพิ่มค่ะ เราจะเปลี่ยนวันที่นะคะ เป็นวันที่ 17 ตุลาค่ะ เราจะเลือกแวตรวมในนะคะ หน่วยเงินเป็นบาท สด คืนของ อินวอยซ์ที่อ้างอิง เป็นใบกำกับภาษีหรือไม่ เราไม่มีนะคะ เราจะเลือกกดที่ unspecified ค่ะ เลือกบริษัทที่เราต้องการนะคะ กดเพิ่มสินค้าบริการค่ะ เลือกสินค้าที่เราต้องการจะเปลี่ยนจำนวนสินค้านะคะ ใส่จำนวนสินค้าตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ เมื่อใส่เสร็จแล้วนะคะ เราจะคลิกย้อนกลับค่ะ แล้วกดติ๊กถูกก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ